อ่ะคันนี้นะคะเป็น vespa นะคะ
เวสป้า
ใช่ค่ะตัว Sprint ร้อยห้าสิบนะคะบนนะอ่าลองดูลองดูเห็นไหมคะ มีดอกเห็ดขึ้นมา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กันที่ช่องเจ๊หญิงจัดให้นะ จริงๆอะหญิงจะรีวิวคันนี้คือจะให้เจ้าของรถเข้ามาแต่เจ้าของรถยังไม่มาเลย แล้วกลัวแบบน้องก็มาไกล เออ มาถ่ายให้ งั้นขอแอบเจ้าของรถถ่ายไปเลยแล้วกันนะคะ พอดีรถเสร็จแล้วก็เดี๋ยวรีวิวมาเลย ว่าทำอะไรไปบ้างอ่ะคันนี้นะคะเป็น vespa นะคะ
เวสป้า
ใช่ค่ะตัว Sprint ร้อยห้าสิบนะคะคันนี้ลูกค้ามาทำอะไรบ้างก็คือลูกค้ามาเปลี่ยนปั๊มบนนะอ่าลองดูลองดูเห็นไหมคะ มีดอกเห็ดขึ้นมาด้วยแน่ใส่ฝาแอนนะคะแอนแท้นะคะตัวนี้
<chuckles> สงวนราคานะจ๊ะ
จ้า แล้วก็ใส่ ปั๊ม
อิตาลี
ขวาใช่ค่ะเป็นตัว อาร์ ซี เอส ตัวเก่านะคะตัวนี้ ใส่เบอร์สิบเจ็ดค่ะเพราะว่าปั๊มล่างเป็นแค่ปั๊มปากข้าง
ข้าง
ใช่ก็เลยใส่บนเบอร์สิบเจ็ดดูนะคะการเว้าการ หลบนะคะลองดูเห็นไหมคะ เนียนกริป
เนียนกริบ
จ้าไม่ต้องกลัวนะจ๊ะแล้วก็เบรกอยู่แน่นอนดั้งด้านบนนี้ลูกค้าก็สับเป็นคาร์บอนส่วนฝั่งขวานี่ลูกค้าไม่ได้แปลงยึดหลังนะคะลูกค้าก็ใส่เป็นเอ่อ ที ดับเบิลยู ค่ะแต่เราอ่ะทำก็คือดัดแปลงจากด้านในเพื่อให้ มันไม่ยาวเกินเกินเกินออกตัวรถนึกออกปะเพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าเราไม่ทำอ่ะ
นึกออกอยู่ มันจะยาวไป
มันจะต้องยื่นออกมาแล้วแบบมันจะไม่สวยไง
อืม
เดี๋ยวนะเอาปลอกแฮนด์เออว่ามันเป็นอะไรวะเออโอเคปลอกแฮนด์มันใส่ไม่สุดจ้ะนี่นะคะเห็นไหมเอ่ย
พอดีเป๊ะ
จ้ะพอดีเป๊ะค่ะเมื่อกี้นี้ปลอกแฮนด์ใส่ไม่สุดเฉยๆค่ะก็ประมาณนี้เพราะว่าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ทำจากด้านในออกมาเนี่ยมันจะไม่พอดีแล้วมันจะไม่สวยส่วนมาด้านหน้านะคะลูกค้าก็ใส่โช้ค
โอลิ
โอลินหน้าหลังนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะปิดโช้คหน้าสับเป็นคาร์บอนใส่น็อตไทเทเนียมแท้ แล้วก็ปั๊มล่างเป็นปั๊มปากข้าง ค่ะขาจับก็มีตรงรุ่นนะคะอันนี้เราก็สั่งทำมาเองค่ะสายถักก็ตัดแล้วก็จ้ำ แล้วก็ส่วนวงล้อก็เป็นล้อแม็ก ตัว เอ็ม เค นะคะ ล้อ เอ็ม เค ตัวนี้เป็นของเวสป้าโดยตรงนะคะ แล้วก็ใส่เป็นน็อตไทเทเนียมแท้ ดุมหน้าก็เปลี่ยนนะคะ ดุมหน้าก็เปลี่ยนเป็นงานเป็นตัว ซี เอ็น ซี นะคะ ตอนนี้ล้อแม็กของหญิงเนี่ยคือซื้อล้อแม็กคู่หนึ่งหญิงแถมยาง Pirelli หน้าหลังคู่หนึ่งเลยนะคะ ในราคา สองหมื่นแปดพัน ก็คือยังเป็นโปรโมชั่นของทางร้านที่เพิ่งจัดนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะคะ แล้วก็มาด้านนี้เนี่ยค่ะ ลูกค้าก็สับของชุบนะคะ เป็นขาตั้งคู่ขาตั้งข้าง สปริงคู่ข้าง แล้วก็เป็นแผ่นยึดขาตั้งน็อตขาตั้งก็คือสับแท้ชุบใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยด้านหลัง ด้านหลังก็ใส่เป็นโช้คหลังโอลีนเหมือนกันนะคะ ตัวหมุดปรับก็เป็นตัวหมุดแท้แต่ง แล้วก็น็อตไทเทเนียมแท้ มือลิงหลังก็เป็นมือลิงหลังแต่งนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ ลูกค้าก็ใส่กันร้อนเป็นกันร้อนเพียวคาร์บอน แล้วก็ใส่น็อตไทเทเนียมแท้จ้ะด้านในก็ยังมีน็อตเลสนะคะ เป็นน็อตของราชาน็อตนะคะ เป็นน็อตสแตนเลสคือฝั่งนี้มันมันมองไม่
ไม่มองได้ไม่
มันเห็นไหมกล้องกล้องเห็นปะอ่านิดนึงเนาะก็จะเป็นประมาณนั้น ฝั่งนี้ก็เจาะใส่ข้อใบพัดมีเนียม แต่อนาคตลูกค้าจะมาอัพอะไรอยู่แล้ว แต่นี้ก็คือเราถ่ายให้ดูแบบแค่แบบเบื้องต้นเนาะคร่าวๆว่า
ถ้ามีเวสป้าได้อะไรมั่ง
ใช่ว่าเวสป้ามันมันแล้วแต่เราเลือกอะไรเลือกสินค้ามากกว่านะคะ แล้วลูกค้าก็จะมาไล่ข้าง จะมาผ่าท่อ แล้วก็จะมาเก็บน็อตทั้งคัน แล้วก็จะมาเก็บคาร์บอนอยู่ แต่ตอนนี้ก็คือว่าลูกค้าบอกตอนนี้เจ็บไปเยอะแล้วก็เดี๋ยวขอเป็นเอ่ออีกสัก อี พี สองแล้วกันอะไรเงี้ย แม่แค่นี้แม่บ้านก็บ่นแล้ว <laughs> ค่ะ ก็จริงๆส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นอะไรแต่งเวสป้าที่ร้านหญิงก็มีนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจร้านนะคะ หญิงเรซซิ่งก็ Y I N G R A C I N G หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง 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 สี่ หก สอง สี่ สอง หรือว่าจะกดติดตามหญิงตามเอ่อ Facebook หรือว่าจะ add ไลน์ก็มี ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ ไม่ใช่ ไอ ดี เบอร์โทร แล้วก็สามารถเอ่อเข้ามาหน้าร้านได้แต่อย่างตอนนี้ด้วยโควิด สิบเก้า เนาะมันก็มีโรคระบาด ก็จะมาก็คือได้แค่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
นั่งรอ
มาซื้อสินค้าหน้าร้าน สามารถมาสั่ง แล้วเราก็หยิบออกมาให้ดู แต่คือตอนนี้เข้าร้านไม่ได้นะคะถ้ายังไงก็ฝากให้ทุกๆคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายไปบ้าง คืองานมันเยอะเราก็แบบทำไม่ทันจริงๆ น้องมาบางทีกว่าจะได้ถ่าย นัดกันตั้งแต่แดดยังไม่หมดจนแดดหมดอ่ะ <laughs> แล้วแบบเพิ่งได้ถ่ายกัน เพราะว่าอย่างบางทีเรื่องงานแบบออนไลน์เอ่ยไปรษณีย์แบบด้วยระยะเวลาที่แบบจะต้องรีบไปส่งของให้ลูกค้ามันก็จะไม่ทันเนาะ ถ้ายังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้กันไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าช่องหญิง หนึ่งแสน sub เมื่อไหร่หญิงจะแจก สามร้อยรางวัลค่ะ ถ้ายังไงก็ลองไป อย่าลืมกด ดาวเขาเรียกอะไรกดดาวเพจที่ร้านแล้วก็กด subscribe ที่ช่องแล้วก็ กดติดตามตามสปอนเซอร์ของเรา หลายๆหลายๆคนนะกดไว้เลยเดี๋ยวพอเวลาครบแล้วเดี๋ยวหญิงจะมาแจ้งกติกากันให้ทราบอีกทีหนึ่งว่าจะได้รับสินค้าของแจกยังไงได้บ้างเนาะโอเคงั้นวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ